ขนาดบ่ใส่
เฮ็ดข้าวลงทงใส่พี่น้อง ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาอีกแล้วมื้อนี้พี่ ป่นปลายอน ปลาน้ำโขงนะ
จ้ะ
ได้ปลาน้ำโขงมาตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ว่าปะ ลงมือกินนะ
เอาเข้า
มีข้าวติบบักใหญ่เพีย มาแล้วพี่น้อง พี่ติบข้าวงา <laughs> อ่ะ เอาเลย ปั่นใหญ่ๆ โลด
ฮ้อน
หอมมันไหม้ ฮ้อนเด้อ
ฮ้อน
โอ้โห ฮ้อน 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 ฮ้อน
มันสิดาดปากเขา
อู้ อ่ะ ว่าตั้งไว้นี่ก็ได้เนาะ หยิบเอา
ฮ้อนอีหลี
อ่ะ กินเลย ลงมือ ลงมือ น้ำลายไหล
โอ้ย
ตัวบักใหญ่พี่น้องเด้อ ปลายอน
ตุยตุย
ตุยเอาเลย
นี่พี่น้อง
จับ นัว ปลามันๆ เนาะ
มัน ตัวนี้เนาะ
ผักก็หลากหลายไปในมื้อนี้ มีพริกจีนำ เผ็ดบ่ บ่เผ็ดดอก
พอดี โอ้ย มันหมักพริกเหรอ
พอดี
คนใส่เผ็ดบ่เผ็ดหลาย
ไม่เป็นไร ปาด
ปลาเนี่ยมันมันเนาะ
นัว มันเดียว ปลาน้ำโขงนะ มันคัก ส่วนป่นเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกัน แซ่บๆ
มาส้มข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง
ข้าวเที่ยง ข้าวสวย ข้าวแลง <laughs> ตัวบักใหญ่พี่น้องแพ่ ใหญ่เนาะ แพ่ ปลาน้ำโขง ปลายอน มันคักมันแน่ โอ้ย
กินบ่เบื่อก็แม่นป่นนี่ล่ะพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บยามนั้น
จ้ำจนวิน
อุ่นท้องพร้อม ปาง
ขิง จับ พอดีพอดีเลยเนาะ
พอดีนัว
นัว
แซ่บ
แซ่บคัก หิวข้าวนำนำ
มันก็ป่นยามนา โอ้ แซ่บ
นั่น
ปลาขี้คาดนั่นล่ะบัดนี้
เนาะ
พอได้ปลาขี้คาดมา ป่นอยู่แซ่บมาก
ได้ปลาดุกได้ปลาค่อมาพี่น้องเอ้ย ปู๊ด นัวหลาย นัวหลายพี่น้อง
คันเฮาสิน้ำปลาแดก คันเฮาต้มน้ำปลาแดกนัวๆ เลิกๆ จักหน่อยเนี่ย มาบ่ได้ปรุงยาก บ่ได้ปรุงยากนะ นัวในตัวเลย
มันคักมันแน่ ก้างบ่ค่อยมีเด้อครับพี่น้อง ก้างมันมีอยู่ แต่มันบ่ได้มีก้างน้อยๆ เนาะ มันบ่คือปลาตะเพียนเนาะ
แม่น
อันนี้เนาะ
ปลาหนังบ่ค่อยมีก้าง
ปลาหนังบ่ค่อยมีเนาะ อร่อยมาก กินในข้าวเบิดติ๊บพี่น้อง
เบิดคัก เบิดคักแซ่บปาน
เอ้ย คุยเอาโลด
คันบ่เผ็ดนี่แหละพอดีแซ่บ
เฮ้ย แซ่บพอดี
ขนาดบ่ใส่
ได้อยู่ หิวจั่งใดก็กินได้
ปลาตัวนี้เนาะ เนาะ
ลุ่มหมดแล้วเนาะ หลายตัว โลหนึ่งอะ โลหนึ่งได้ 10 ตัวพี่น้อง ตัวละขีด กำลังพอดีเนาะ
แซ่บพอดีแซ่บ
หัวมัน เด้อ
หัว
มันสุดยอดเออ นัว ทั้งนัวทั้งมัน
ปลาหลัด
น้ำ พี่สาวคนตำน้ำ
มันนัว
นัวนัว โอ้ แซ่บแล้ว กับข้าวเข้ากันคัก
ข้าวก็ฮ้อนบัดนี้ ข้าวก็ป่นก็นัวบัดนี้
อากาศก็ฮ้อน
แซ่บปานหยังบัด
ฝนสิตกเนี่ยเนาะ
แม่น เอา
เอา เฮ็ดข้าวทงๆ ใส่พี่น้อง คุยเอาไว้ <laughs> แซ่บ
หิวข้าวแซ่บ
อู้ ขนาด
หิว
ว่าข้าวเบิดติ๊บมึงวะ เผ็ดๆ นัวๆ พี่น้อง เผ็ดบ่หลายพอดีเนาะ
แม่น
เข้ากันหลาย
แซ่บบักคัก ตุ้ยๆ เข้า
ตุ้ยคุยเลย เออ ดีแล้วกลางบ่ค่อยมี คันกลางมันก็กลางน้อยๆ เนาะ
แม่น กลาง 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 กลางข้างบ่มีหรอก มีกลาง
ว่าแต่ผัก ว่าแต่ข้าวแล้วผักกะเบิด แซ่บแล้ว
พี่เอาน้ำเนอะ
นะ นัวเป็นหยัง เปรี้ยว นัวมาก
แซ่บ แซ่บน้ำนัว
ครับ ท้ายสุดพี่น้อง
เนื้อมัน
แน่นอึด แน่นท้องอึดตื้อเลยบัดนี้
ครับ
ครับ แซ่บหลายเนาะ แซ่บคัก แซ่บแน่ แซ่บอีหลี
ไปครึ่งหนึ่ง
นั่นเบิด <laughs> อันนี้แปดตัว ประมาณแปดตัวครับ เบิดไปครึ่งหนึ่งเลย อ่ะ มื้อนี้ผมพี่สาวกับพ่อสำนีเนาะครับพี่น้องเนาะ มื้อหน้าจะหาเมนูแซ่บๆ มากินให้เบิ่งอีกครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครัวชัวร์แนในเพจเฟซบุ๊กและยูทูบนำนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะ อ่ะ มื้อนี้ผมกับพี่สาวก็ไปแล้วครับ มื้อหน้ามาพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ